กราบสวัสดีครับผมจะพากันมา
สวัสดีครับ
รีวิวเมนู จุเนื้อนะครับเนื้อดิบ
ใช่ เห็นว่าหลายๆช่องเขาก็ทำกันนะ
นะครับ
เราก็เลยอยากลองกันบ้าง
ใช่ครับ ครับผม
ดูที่ว่ามันจะจวดจ้าดจะแค่ไหน
นี่ครับไปซื้อเนื้อมาแล้ว
แดงๆเลย
ตับจะลงมือทำกันเลยดีกว่า
โอ้ย แค่เห็นกันน้ำลายแตกแล้ว
ไป
ทำอะไรขั้นตอนแรก
เดี๋ยว ต้องปรุงน้ำจิ้มก่อนเนาะ
ไหนอะ คือจังหิวนะ กินถากกันนะ
จัดไป ข้าวคั่วเยอะ
เอาแซ่บๆนะนัวๆ
พริกป่นนะพริกป่น เอาเผ็ดๆหน่อยจะได้จวด
จัดไป อันนี้ยัง
ผงวิเศษ
ผมพิเศษ
ผงวิเศษครับผงวิเศษ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายมาสั้น
เนี่ยครับต่อไปสปอนเซอร์นะ ยาปลูกผม
ครับผม
เข้านะผมบอกเลย
ต้องเข้านะต้องเข้านะใส่ขนาดนี้ไม่ร่วงรู้จะทำไงแล้ว ไม่ได้มันไม่ร่วงหรอกของมันอร่อย
น้ำปลาครับน้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้ครับแล้วแต่ชอบ
มากันไหนก็แค่นั้นละ
นะเดี๋ยวต้นหอมขอต้นหอม สะระแหน่ให้ด้วยนะ
เอาลายเป็นไง เอาเยอะไหม รอสักครู่นะครับท่านผู้ชม นะดูจากการหั่นแล้วมืออาชีพ นี่เรียก professional
โอ้ น้ำลายแตกน้ำลายแตก
อะ เดี๋ยวใส่เลยปะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวซอยก่อน ใจเย็น
ต้องซอยเหรอ
โอ้ยซอยไม่ซอยนะเดี๋ยวมันไม่ถี่
<laughs> น้ำลายแตก
โอ้ผักเราวันนี้จัดเต็ม
ถือว่าเต็มสูบเต็มสูบ
โอ้เต็ม
ไหนๆก็จวดแล้วจวดจ้านแล้ว
ผักเยอะกว่าเนื้ออีกนะ
ผักเยอะ <laughs> ผักเยอะกว่าเนื้อละ
เนื้อโลเดียวผักล่อ3 โลเลย
ตับชิ้นใหญ่ๆเลย
กินกันจวดครับ ข้างหลังนี่ทงน้าล้วนๆบรรยากาศบ้านเขา
บรรยากาศดีๆลมเย็นๆ
ขาดไม่ได้ครับ ผมคนมีดี
ก็ต้องใส่ดีเยอะๆนี่ก็ต้องใส่ดีเยอะๆ
<laughs> ผมจะได้เป็นคนมีดี
ใช่ใช่
มาขมกับไส้เข้าไป
แมน
โอ้มาทันใจวะ
เปิดฝาป่ะ
เดี๋ยวมันสิเลยไปนะครับผม
เอาโซ่ให้เพิ่นเบิ่งจากหน่อยนะ
มันคือคนครับมัน
<laughs> ไม่แข็งใช่ล่ะ
ฮะ มันคือคนดีแถวะ เห็นได นี่
ไหนได้กินป่ะ
คนคน คนคน
ได้อยู่ ลงมือหั่นได้ป่ะทีเนี่ย
เราตับก่อนเนาะ
ตับเลยตับเลยตับก่อนเลย
จัดเลยชุดใหญ่
ชิมตับก่อน
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
เป็นไง ขอแบบคำสวยๆอ่ะได้ไหม
เอาคำน้อยๆก่อนเนาะ จัดหัวคำใหญ่ๆแบบนี้
ทีมงานเราหิวแล้วนะ
น้ำลายแตกกันหมดแล้วครับ
<laughs> ทีมงานเราหิวแล้วนะ ทีมงานบอกว่าเหลือให้ด้วยนะ
บอกตับสดๆ
เตาสดเหลือด้วยนะ อย่าจวดเบิดนะ
โอ้กินข้าเคียงวะ
ขาเขียงละ
จัดเลยข้าเคียง
เอาเลยป่ะหั่นเนื้อก่อน
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ สิหั่นเต่าวะ
เนื้องามอยู่
บางๆก่อนเนาะมันสิได้กินง่ายๆ
ใช่ โอ้บรรยากาศก็ดีพี่น้องเอ้ย
น้ำลายแตกครับ
เจ้าคือหั่นตอนใหญ่เท่าไหร่
ไม่
<laughs> มันสีขาคอเนี่ยลองดูพี่น้องมันน่าจะ work
นี่ครับ30 กีบ
30 กลีบ
ว่ะ
เหนียวไหม
<laughs> โมโหเลย
<laughs>
ยังไม่ได้ซิมเลย อ่ะ
เอาเลยป่ะ
จัดไปจวดครับพี่น้อง นี่
เอาเลยเนี่ย เอาเลยนะ มาได้มาได้ เฮ้ยคักคัก
เป็นตาแซ่บ โอ้
อืม
ขมปะขมปะ
ไม่ขมเลย อร่อย หวาน กินผักด้วยนะ
บ่ขมบ่ขม
กินผักตามอ่ะทีเด็ดเลยกินผักตามอ่ะ อะไรก็อร่อย แต่ว่าเผ็ดวะ
เดี๋ยวได้นะ
เผ็ดอย่างเงี้ยอร่อย
จวดนะมันเผ็ดนะ
จวดจัดคัก
ชิมตับกันนะ
เอาเลยหวานๆ น่าสมกับที่เขากินจู้กัน มีแต่คนกิน
อือหือ
ขอชิมเนื้อชิมเนื้อหน่อย นี่ครับน้องเนื้อชิ้นใหญ่ๆเลยนะ
หวานปะ
อร่อยตับก็หวานเดี๋ยวลองเนื้อก่อน เป็นไงบ้าง
เป็นแคลเป็น
มาได้ ลองครับมาได้
ได้เล่นปะ อือหือ
นี่10ผ่าน51ผ่านเลย จับไป อย่างต่อเนื่อง
ครับนะ
คือว่า
ไม่ติดเหล็ก
ยอด ลองเนี่ย
ขมปะขมปะ
ไม่เท่าไหร่ พยายามพี่น้อง เขาเรียกอะไรนะอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
30 กีบ ผักขี้ริ้ว
30 กีบผักขี้ริ้ว ชื่อทางการเขาเรียก30 กีบใช่ไหม
น่าจะแม่นนะ
ลองชิมแล้ว นี่ผมครั้งแรกเลยผมกิน30 กีบเลย ดูเลย มือแดงไปหมด
เล็บหลุดเลยป่ะ นี่ครับ ตับ น้ำลายแตก
ตัวคำโตๆเลยตัวจ้าคำโตๆเลย สุดยอด มีเพลงสักหน่อยเกี่ยวเลยนะเพลงเปิดคอได้บรรยากาศนะ กินจุกลางทุ่งเนี้ย
ทุ่งนากำลังสวยๆเลยครับด้านหลัง
น่ะ วิวกำลังดีมีน้ำด้วย ถ้าเผ็ดกว่านี้โดดนะ <laughs> โดดน้ำแล้วเนี่ย
อร่อยครับอร่อยจนหยุดไม่ได้จริงๆสมกับคำร่ำลือ ที่ยูทูบเบอร์หลายท่าน
เขาได้ลองกินกัน
ทดลอง โอ้โหมีข้าวเหนียวนะ ขายข้าวเหนียว
เอาเหนียวฮ้อนๆ ต้นหอมมันหน่อย กินผักครับมีประโยชน์ <laughs> เนื้อไม่เอาแล้วเอาผักจิ้มดีกว่าน้ำจิ้มอร่อย แล้วก็ ทีมงานเราหิว
โอ้ยน้ำลายแตก
ทีมงานเราหิว ถ่ากันเด้อถ่ากันเด้อ
สักสิ้นบ่
เฮ้ย แต่ตับ ดีเด็ดเลยครับ ท่านผู้ชม พี่น้องเอ้ยตับนี่ทีเด็ดเลย
รสชาติเป็นไง
เหมือนจะคาวแล้วแต่ก็ไม่คาว
นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ผมก็กินบ่อยนะแต่ ผมว่ารสชาติดีนะ
รสชาติดีไม่มีคาวนะผมว่ามันไม่เหม็นคาวมันไม่เหนียวเท่าไหร่
ผมว่าได้เลย
ผมว่าอร่อยอยู่ มี หลายโลก็น่าจะหมดหลายโลอ่ะ
ครับ
ครับผม
ก็เรียบเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
เขาเรียกว่า สวรรค์ ของชาวอีสานได้เลยก็ว่าได้นะผมว่านะเพราะว่ามันเป็นแบบ
ใช่ครับมันเป็น
signature ของคนอีสานนะที่ว่าสำหรับการกินจุใช่
ต้องลองอ่ะ ต้องลองคุณต้องลองจริงๆ
มันต้องลองถ้าใครไม่เคยลองลองได้นะครับมันอาจจะดูแย่หรืออะไรก็แล้วแต่หรือแบบ
แต่มันเป็นวิถีพื้นบ้านของคนอีสานนี่ว่ะ
ใช่
เขาเรียกว่าวิธีการกินของคนทางภาคอีสานนะครับคือแบบใครบางคนมันจะดูแบบอุ๊ยแม่งเนื้อดิบอุ๊ยพยาธิหรือเปล่ามัน่
ใช
จะสกปรกไหมแต่คือคนอีสานนะครับมันเป็นวัฒนธรรมที่แบบว่าเขาก็กินกันมาตั้งแต่แบบ
อ่า ใช่
ตอนผมเด็กๆอ่ะผมก็เห็นปู่ย่าตายายเขากินกันหมดแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ โตมาแล้วก็เลยเอาซะหน่อยอะ
ใช่ครับ
ตามวิถีเราก็เป็นลูกหลานชาวอีสาน
ถูกครับแล้ว
เหมือนกัน
นะมันก็ต้องแบบทุกอย่างมันต้องลองนะครับผมแบบ
ใช่
ใครดูคลิปนี้นะครับหรือว่า EP นี้ผมว่าต้องลอง
ต้องลอง
สักครั้งครับแต่ก็คือหาร้านเนื้อที่แบบดูสดๆหน่อยนะ
เนื้อสวยๆหน่อยถ้าเลือกไม่เป็นก็ให้แม่ค้าช่วยเลือกก็ได้หรืออะไรก็ว่าไป
ใช่บอกแค่บอกเขาว่าเอาเนื้อมาทำจุอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเขาก็จะจัด
อ่า
เซตจุให้เลยก็จะมีตับมีผ้าขี้ริ้วมีเนื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีเลือดมีดีมีเพี้ยให้นะครับผม
อ่า มาให้เรา
ใช
ปรุงน้ำจิ้มกินทานกับ
่
พวกเนื้อพวกอะไรพวกนี้แหละครับผม
ใช่ รสชาตินี่ผมบอกเลยว่าไม่ได้แย่ไม่ได้คาวเลยนะ
ผมกินไปตอนแรกผมคิดว่าผมจะกินไม่ได้นะเพราะว่าผม
อืม
กลัวมันคาวแต่ผมกินเข้าไปแล้วด้วยความที่มันมีน้ำจิ้มเผ็ดด้วยไงน้ำจิ้มแบบใส่ดีใส่อะไรที่ปรุงตามคนอีสานเขาปรุงกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ขมอะไรอย่างเงี้ยนะ
เรามันรู้สึกแบบมันไปตัดได้ไง
ใช่ครับ
แล้วกินแล้วมันเลยก็เลยรู้สึกแบบไม่คาวมากมันอร่อย
ใช่แล้วมาแบบมีผักแก้มเนาะผมว่าเนาะ
แต่มันไม่เหนียวนะมันไม่เหนียวนะ
อืม
ถ้ากลัวเลี่ยนหรืออะไรก็กินผักตามก็ได้
อืม
ผมว่ามันโอเคมากเลย
ใช่ครับ
เอาละครับ วันนี้ก็ถือว่าหอมปากหอมคอนะสำหรับ
ถูกต้องครับผม
การที่เรามากินจุให้พี่น้องดูวันนี้
ใช่ก็
มาทดลองกินจุดูนี่ไม่ทดลองหรอกก็อยากกินนี่แหละ
อยาก อืม
แล้วก็เลยมาจัดมากินกันเลย
ใช่ครับ
ตามภาษาบ้านๆลูกทุ่งของเราสองคน
ครับช่องใหม่ด้วยนะครับผมก็ช่วยกดแชร์
กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยครับตรงนี้ก็ได้กดตรงนี้ก็ได้
ครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับไว้ติดตามเราเผื่อมี EP หน้าคลิปดีๆอะไรที่แบบว่าเราจะไป
เราจะไปจวดจ้าที่ไหน
ถูกต้องเราจะไปเลาะไปแบบ ไปบุกไปเลาะที่ไหนกันนะครับ ก็ช่วยติดตามนะครับผม
เราวันนี้บ๊ายบาย ไว้มาล้อกันใหม่ <laughs> ไว้มาล้อกันใหม่บ๊ายบายครับ
ไปแล้วครับ